ตอบคำถามเพื่อนคนนี้ครับว่าอยากซื้อรถมือสองแต่ก็กลัวรถชนมา จะขอดูใบประกันภัยได้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกก่อนครับว่าเราก็สามารถที่จะเช็คประวัติ หรือโทรเข้าไปสอบถามตัวประกันภัยได้นะครับ แต่ผมมองว่ามันก็ยากนะครับสำหรับใครที่จะโทรสอบถามเข้าไป เพราะฉะนั้นทางที่ดีครับใครนะครับที่สนใจหรืออยากเล่นรถมือสองนะครับก็ควรจะมีความรู้สักนิดนึงครับว่าตรงไหนเป็นจุดสังเกตได้บ้าง ตามผมมาครับ อย่างแรกที่เราควรจะต้องดูเรื่องของตัวน็อตครับมันมีการแกะมาหรือเปล่า แล้วถ้าอย่างเป็นโตโยต้าครับฝากระโปรงแท้จะต้องมีคำว่าโลโก้โตโยต้าตรงนี้ ก็ต้องมาดูเรื่องของตัวตะเข็บต่างๆ ว่ามันมีการชนมาจากด้านข้างหรือเปล่านะครับน็อตไฟพวกนี้ครับมีการแกะทำสี ถือว่ามีการชนด้านซ้ายเข้ามา แต่จะลึกหรือไม่ลึกเราก็ต้องมาดูคานอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องคานก็ต้องเป็นสีเดิมๆสำหรับตัวรถเลย ถ้าชนหนักจริง ๆ ตัวคานเนี่ยจะต้องถูกเปลี่ยน สังเกตสีจะต้องไม่ผิดเพี้ยน หรือสีจะไม่ต้องไม่ใหม่เกินไป ถ้ามีรอยถอดก็มีสิทธิ์ครับ ว่ารถคันนี้มีการชนหนักมาถึงคานนั่นเองสำหรับจุดด้านข้างรถนะครับ สิ่งที่เราต้องดูก็คือที่เขาแกะตัวลูกยางกันนะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้ นี่เขาเรียกว่าเม็ดอาร์คนะครับ ถ้าตัวจุดมันไม่มีเปิดมาแล้วมันเรียบเลย แสดงว่าเคยมีชนด้านประตูฝั่งนั้นมาครับ และจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่คุณจะต้องดูนะครับ นี่คือน็อตข้างประตูครับ ถ้ามีการขันออกแสดงว่าประตูมีเปลี่ยนหรือเปล่า และข้อสุดท้ายครับ รถที่แช่น้ำท่วมนานๆนะครับ ด้านในนะครับ มันจะมีการเป็นสนิมนะครับ เพราะเหล็กพวกนี้ครับไม่ได้มีการเคลือบกันสนิมมาสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันอยู่ด้านในนะครับ เราก็อาจจะวิเคราะห์ได้เลยครับว่ารถคันนี้เคยแช่น้ำท่วมมานั่นเอง และทั้งหมดนะครับนี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่นันได้แชร์ไว้ก็เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้นะครับ เอาไปตรวจสอบรถที่ทุกคนจะซื้อเพื่อไม่ให้คุณถูกหลอกในการซื้อรถมือสองนะครับใครนะครับมีอะไรที่จะปรึกษาก็สามารถคอมเมนต์หาผมได้ตลอดเลยนะครับหากชอบนะครับฝากกดติดตามกดหัวใจแล้วแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆนะครับ